สวัสดีครับผมช่างหนึ่งครับจากตะวันโซล่าเซลล์นะครับวันนี้เราก็มีภารกิจนะครับกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นภารกิจนะครับโซล่าเซลล์นะครับระบบ On Off Grid Hybrid นะครับ 5 กิโลวัตต์เนาะ วันนี้ผมก็อยากจะพามาแนะนำดูในส่วนของ การใช้พลังงานจากแสงแดดนะครับมาดูในส่วนของช่วงกลางวันนะครับว่าเราผลิตไฟใช้เองนะครับจากระบบโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ย เพื่อประหยัดในส่วนของค่าไฟฟ้าในช่วงกลางวันนะครับและก็ยังสามารถเก็บพลังงานที่เหลือจากการใช้กลางวันเนี่ยลงแบตเตอรี่เพื่อสามารถไปใช้กลางคืนได้ด้วยนะครับหรือสามารถ backup ในส่วนกรณีไฟไว้ใช้สำหรับตอนไฟดับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่มิเตอร์ของบ้านลูกค้านะครับ ครับตอนนี้นะครับดูที่มิเตอร์นะครับ มิเตอร์นะครับแทบจะไม่กระดิกเลยนะครับ เดินหน้านิดๆนะครับช้ามากนะครับ โดยที่ในบ้านก็ยังใช้โหลดนะครับปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะครับหลอดไฟแสงสว่างนะครับปลั๊กไฟต่างๆในบ้านเนาะ บรรยากาศนะครับตอนนี้ก็คือ ไม่มีแดดเลยนะครับ ฟ้าครึ้มนะครับ มาวันที่พายุเข้าพอดีนะครับอันนี้ก็เวลาประมาณ บ่าย 2 โมงนะครับ20 นาทีนะครับ มิเตอร์นะครับแทบจะนิ่งสนิทนะครับ ไหลน้อยมากนะครับ เดี๋ยวเราเลยสู่ไปดูในส่วนของงานติดตั้งภายในนะครับเดี๋ยวพาไปดูได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นบ้าน2ชั้นนะครับของลูกค้านะครับ ตัวแผงนะครับติดตั้งอยู่บนหลังคานะครับ ตัวนี้แผงผมใช้แผงขนาด445วัตต์นะครับจำนวน7แผงนะครับ ลูกค้าติดตั้งนะครับที่ไซส์นะครับ3กิโลวัตต์นะครับ เพราะว่าค่าไฟที่นี่ก็เดือนละประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับก็เลยอยากจะประหยัดไว้สัก เสียค่าไฟนิดหน่อยนะครับเสียค่าไฟประมาณนิดหน่อยนะครับ เราไปดูในส่วนของ งานติดตั้งนะครับเจ้าอุปกรณ์อินเวอร์เตอร์หรือแบตเตอรี่แล้วก็ตู้ควบคุมนะครับ อันนี้ก็ที่ผมเลือกใช้นะครับจะเป็น อินเวอร์เตอร์นะครับของ LV Topsun นะครับแผงก็จะเป็นของ LV Topsun นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับขนาด 48 โวลต์นะครับ 100 แอมป์นะครับก็เป็นของ LV Topsun เช่นเดียวกันครับ เริ่มต้นในส่วนของแบตเตอรี่ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นจอสัมผัสนะครับเป็นการติดตั้งแบบ แขวนผนังนะครับ เหมือนอินเวอร์เตอร์เลยนะครับ นี่หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ อันนี้ก็ดูการทำงานของแต่ละเซลล์นะครับ อุณหภูมินะครับของตัวแบตเตอรี่นะครับ อันนี้จะเป็นการแจ้ง port error ต่างๆนะครับ ดูที่ main นะครับ ตอนนี้โวลต์อยู่ที่ 53.5 นะครับ ตอนนี้กระแสการชาร์จอยู่ที่ 1.1 นะครับ ประมาณนี้เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ย ค่อนข้างใกล้เต็มแล้วนะครับ จะเต็มแล้วนะครับ สถานะแบตเตอรี่นะครับ normal นะครับ ถ้ามีการใช้โหลดนะครับ ตัว current amp ตัวนี้จะเป็นเครื่องหมายติดลบอยู่ข้างหน้านะครับ ก็คือนั่นคือจ่ายออก แต่ตอนนี้ก็คือโหลดเข้านะครับ ชาร์จแบตอยู่นะครับ ตัวแบตเตอรี่จะมีในส่วนของ สาย BMS ด้านล่างนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัว cut out นะครับสำหรับปิดแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสถานะของ LED ก็คือตัวนี้สถานะแบตเตอรี่คือ running อยู่นะครับทำงานอยู่นะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับจะเป็น อินเวอร์เตอร์นะครับ จะเป็นระบบของ Hybrid On Grid นะครับ ขนาด 5 กิโลวัตต์ อันนี้ก็คือผมติดตั้ง ตัวใหญ่ไว้ให้นะครับ ในอนาคตลูกค้าอาจจะเพิ่มนะครับเป็น 5 กิโลวัตต์ในการใช้ไฟมากขึ้นนะครับ ตัวนี้แผงเราสามารถใส่ได้ ถึง 6,500 วัตต์นะครับ ฝั่ง Output นะครับ ในส่วนของ การใช้ฟังก์ชันสำรองไฟก็ได้ถึงประมาณ 5,000 วัตต์เช่นเดียวกันนะครับ ก็ค่อนข้างดีครับ ตัวนี้ค่อนข้างเสถียรนะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบนะครับ หน้าจอสัมผัสเหมือนกันนะครับ สถานะตอนนี้นะครับ ในบ้านใช้โหลดอยู่ประมาณ 370 วัตต์นะครับ แบตเตอรี่ capacity แบตเตอรี่เกือบเต็มหมดแล้วนะครับ 100% ส่วนของแผงก็ผลิตอยู่ที่ประมาณ 570 วัตต์นะครับ ดูตามลูกศรนะครับ การใช้ ไฟนะครับ แผงลงมานะครับ วิ่งเข้าชาร์จแบตเตอรี่บางส่วนนะครับ นิดหน่อยนะครับ เล็กน้อยนะครับ ประมาณ 0.90 วัตต์นะครับ ประมาณนี้ นอกนั้นก็จะไปจ่ายให้กับบ้านนะครับ ประมาณ 370 วัตต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอสัมผัสหมดเลยนะครับ ตอนนี้แสดงสถานะของไฟ DC นะครับ ขาเข้าแสดงสถานะของไฟ AC นะครับ ตอนนี้ระบบอินเวอร์เตอร์ปกตินะครับ ดูในส่วนของการตั้งค่านะครับ ตอนนี้ก็คือผมเซตCT กันย้อนเรียบร้อยก็คือไม่ให้มิเตอร์หมุนถอยหลังนะครับ ให้แค่หยุดนิ่งอย่างเดียว หรือไม่ก็เดินหน้านิดๆนะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ 100 แอมป์นะครับ ผมตั้ง max charge ไว้ที่ 60 แอมป์แล้วก็ max discharge ที่ 80 แอมป์นะครับ กิจใช้นะครับ เป็นระบบ single phase นะครับ 220 230 โวลต์นะครับ ครับหน้าจอก็จะเป็นระบบสัมผัสนะครับ รูปแบบกราฟิกค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็สามารถดูการทำงานผ่านมือถือนะครับ ผ่านตัว Wi-Fi นะครับได้ แล้วก็ความสามารถของตัวนี้ก็คือสามารถต่อ generator นะครับ มีตัวสมาร์ท สั่ง start gen ได้นะครับ ในกรณีที่ ไฟจากแบตนะครับ ไฟจากการไฟฟ้าไม่มีนะครับ มีปุ่ม power on off ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกหนึ่ง string นะครับ ที่ยังไม่ใช้งานนะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นตู้ควบคุมนะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีส่วนของควบคุม main ไฟ AC นะครับ ควบคุมระบบสำรองไฟนะครับ แล้วก็มีระบบสำรองสลับไฟให้นะครับ อัตโนมัติเมื่ออินเวอร์เตอร์มีปัญหาก็จะกลับไปใช้งานจากการไฟฟ้าได้เหมือนเดิมนะครับ มี Chino timer นะครับ ฝั่งขาออกนะครับ เพื่อป้องกันการกระชากสำหรับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ สำหรับลูกค้านะครับท่านไหนที่ ชื่นชอบนะครับ สนใจในส่วนของการใช้พลังงานทางเลือกนะครับ แล้วก็ สำหรับระบบ smart แบบนี้นะครับ ก็ แนะนำเป็นตัวระบบ On Off Grid Hybrid นะครับ จะเหมาะกับคนที่นะครับใช้ไฟกลางวันนะครับ แล้วก็ แผงเนี่ยเหลือผลิตเหลือนะครับ สามารถเก็บลงแบตเตอรี่นะครับ เอาไว้ไปใช้เป็น On Grid ในช่วงกลางคืนนะครับ ก็ตัวนี้สามารถทำให้เราได้นะครับ ยังไงสนใจก็ลองติดต่อสอบถามกับร้านตะวันโซล่าเซลล์ของเราดูนะครับ กับเบอร์โทรผมช่างหนึ่งนะครับ 096 นะครับ 265 2465 นะครับ ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ On Grid นะครับ On Grid Hybrid นะครับ On Off Grid Hybrid ระบบ Off Grid Hybrid นะครับ Solar Pumping นะครับ ได้ทุกระบบนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็ขอสวัสดีครับ